โอ้ปะทุออกมากันแล้วนะครับสำหรับตัวทองแดงหลอมนะครับ จะเป็นอุณหภูมิ สองพันสองร้อย องศาใช่ไหมเราจะเห็นว่าพอมาเจอกับน้ำใสปุ๊บก็จะกลายสถานะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็งนั่นเองนะครับ ก็คือจะกลายเป็นทองแดงที่จะถูกหยิบออกมาแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย องศา <laughs> หายมินาซังคอนนิจิวะวัตชิวะซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included Spaced Out ใน part ที่ สี่สิบเก้า กันแล้วนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็จะครั้งที่แล้วเราได้มีการทำเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าที่มาจากไอน้ำความร้อนจากใต้พิภพของตัวดาวที่ หก กันนั่นเองนะครับ ซึ่งนี้จะเป็นพลังงานไฟฟ้าหลักของฐานของที่นี่นะ แล้วก็ทีนี้นะครับใน part นี้เราก็จะมาเปิดเรื่องเกี่ยวกับตัวปล่องภูเขาไฟที่เป็นในเชิงโลหะเนี่ยกันให้ครบทุกปล่องกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภูเขาไฟโคบอลต์จะมีเป็นภูเขาไฟทองคำเอ่ยภูเขาไฟเหล็กแล้วก็ภูเขาไฟทองแดงกันด้วยนะครับ ซึ่งสองนี้ยังคงโดนปิดผนึกกันอยู่นะ ซึ่งสองนี้เนี่ยจะทำการแก้ไขได้ง่าย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการวางเจ้าตัวเครื่อง steam turbine ก็คือเครื่องการหายน้ำเนี่ยทำการครอบคลุมมันทุกปล่องกันไปเลยนะครับ คือในแต่ละห้องแต่ละปล่องเนี่ยมันจะมีการหายน้ำที่แยกเป็นของตัวเอง แล้วก็จะมีการวางระบบที่เป็นการใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวแขนกล มีเรื่องเกี่ยวกับตู้สายพาน แล้วก็จะมีการใส่ตัว robo miner เข้าไปข้างในกันด้วยนะครับ งานนี้รับรองว่าได้ใช้เวลาสร้างกันอีกนานแน่นอนอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะขอทำการเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับน้ำตรงนี้กันสักหน่อยกันละกันนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นตัวน้ำที่เอ่อมันเป็นน้ำที่มาจากดาวตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่มีการผลิตเพิ่มนะครับ คือในดาวตรงนี้เนี่ยไม่มีบ่อที่เป็นการผลิตน้ำผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเราเคลียร์น้ำตรงเนี้ยไปให้หมดกันก่อนนะครับ ว่าแต่จะเคลียร์ไงล่ะ ซึ่งผมคิดไปคิดมาเนี่ยจะใช้วิธีการใส่เข้าไปในห้องอาไอน้ำของเรากันไปเลยกันละกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีการวางเจ้าตัวเครื่องปั๊มของเหลว อ่ะสำหรับตัวปั๊มของเหลวนะครับ ก็จะมีการวางไว้ตรงนี้เพื่อทำการสูบตัวน้ำนะครับ ให้ใส่เข้ามาที่ตรงห้องไอ้น้ำตรงนี้นะ ก็อันนี้อาจแบบต้องมีการต่อท่อกันไกลนิดนึงนะครับ ก็คือทำการต่อท่ออ่ะวนประมาณนี้ก็แล้วกัน อันนี้ขอทำการอ้อมหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะอ้อมมาที่ตรงบริเวณอ่าอะไรนะ ตัวรูปล่อยของตัวของเหลวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวสะพานเนี่ยเดี๋ยวทำการรื้อถอดทิ้งไปเลย ก็คือทำการรื้อถอดทิ้งไป แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเนี่ยให้มาใส่ไว้ที่เรื่องเกี่ยวกับตัวถังพวกนี้เพื่อที่จะเอาไปใช้งานได้ต่อแบบง่ายๆกันหน่อยกันละกันนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำเกลือใช่ไหมมันจะมีทั้งน้ำเกลือ แล้วก็มีน้ำเค็มจัด น้ำเน่า น้ำใสนะครับ ซึ่งทั้งสี่อย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเอาไปต้ม มันจะกลายเป็นไอน้ำ แล้วก็ไอน้ำเนี่ยพอเย็นขึ้นมามันจะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำใสตามปกตินั่นเอง ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจากการที่มันมีน้ำหลากหลายชนิดเนี่ยเดี๋ยวจับไปต้มรวดเดียวเลยดีกว่า จะได้แบบว่าให้มีแค่น้ำแค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่ามันมีน้ำเน่าเนี่ยมันจะมีการระเหยกลายเป็นออกซิเจนเน่าได้ ผมก็รู้สึกว่ามันคุมยาก ก็เลยทำการสร้างแบบนี้ไปเลยกันละกันนะครับอ่ะคนงานช่วยมาทำการก่อสร้างกันหน่อยซีทำการลากสายไฟเมนเส้นใหญ่มาทำการเชื่อมต่อ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทำการรื้อถอนสะพานทิ้งไปเลยนะครับรื้อถอนสะพานข้ามถอนเหลวทิ้งไป แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อท่อแบบนี้มา เพื่อที่จะนำตัวน้ำใสที่เราได้จากการปั่นพลังงานไฟฟ้าของตัวเครื่อง steam turbine เนี่ยให้มันมาใส่ที่ตัวถังพวกนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำที่เราจะทำการสูบเข้ามาเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อแบบนี้ก็น่าจะใช้งานกันได้แล้วใช่ไหม <laughs> น่าจะใช้งานกันได้นะครับ โดยการต่ออ้อมกันสักเล็กน้อยนะ แล้วก็ทำการสูบไปต้มกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นระบบที่เราจะมีการเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำของดาวดวงนี้นะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัวปล่องภูเขาไฟ ปล่องภูเขาไฟนี่แหละ แต่ละปล่องเนี่ยต้องมีการออกแบบประมาณว่าให้มันมีการอะไรนะ มันต้องมีห้องเป็นของตัวเองใช่ไหมมีทั้งตัวแขนกล มีทั้งตัวตู้สายพาน ซึ่งพวกนี้ก็ต้องเป็นห้องที่ต้องมีแต่ไอน้ำกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันมีแค่แต่ไอน้ำเท่านั้น เพื่อจะคุมเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิได้ง่าย แล้วก็มีการปั่นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าจากการที่มีความร้อนมากขึ้นจากเจ้าตัวปล่องภูเขาไฟกันด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้ได้ time-lapse กันยาวๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาครับทำการ time skip กันไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้แบบที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือหน้าตาของตัวห้องภูเขาไฟเนี่ย ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีทั้งตัวแขนกล ตัวต้นสายพานต้นทาง แล้วก็จะมีการวางตัว Robo Miner เพื่อทำการขุดเรื่องเกี่ยวกับตัวแรกกันด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำการสูบตัวก๊าซกันอยู่นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นปล่องภูเขาไฟที่ได้มีการเปิดมาก่อน ก็เลยจะเป็นต้องมีการคลุมห้อง มีการนำน้ำมาดักทางเอาไว้ แล้วก็วางเรียกกับตัวเครื่องปั๊มก๊าซเนี่ยในการสูบก๊าซออกไปได้เองนะครับ แล้วก็ถ้าหากสูบเข้าแล้วปุ๊บเราก็ทำการสั่งรื้อถอนทิ้งกันไปได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้นั้นเป็นน้ำที่ผมเอามาจากน้ำจากตัวเครื่องกังหันไอน้ำนั่นเองนะครับ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำใสที่มีอุณหภูมิค่อนข้างจะสูงระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้ว เราก็สามารถส่งตามท่อเนี่ยมาปล่อยเอาไว้ที่ตรงบันไดทางเข้าเพื่อให้สารพันนั้นสามารถเข้าออกกันได้โดยที่เรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซมันจะไม่เข้ามาในห้องนี้นะครับจากนั้นก็ทำการวางเจ้าตัว Robo Miner กันได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งตัวแขนกล ตู้สายพาน แล้วก็ Robo Miner สามอย่างนี้ต้องใช้เหล็กกล้าในการสร้างนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถทนเรื่องกับตัวความร้อนกันได้นะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวทำการสั่งขุดเจาะเปิดตัวภูเขาไฟโคบอลต์กันก่อนเลยกันละกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันจะมีการหลับตื่นยังไงนะ เดี๋ยวเราทำการวิจัยกันก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวเครื่องกังหันไอน้ำ สำหรับเครื่องกระหายน้ำนะครับ ก็ทำการวางไว้ที่บริเวณข้างบนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการต่อท่อเนี่ยให้มันกลับลงมาข้างล่างเพื่อที่จะนำตัวน้ำใสเนี่ยมาเลี้ยงอุณหภูมิที่บริเวณข้างในตรงนี้นะครับ ซึ่งนี้ก็วางแบบอ่าแบบอะไรนะ อยู่ตรงเหนือตัวแขนกลไป โอ้ เมื่อกี้นี้แขนกลมีการหยิบตัวแร่โคบอลต์มาใส่ให้เล็กน้อยกันด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการต่อท่อยาวลงมา แล้วก็ทีนี้ก็สามารถดูแลเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิกันได้แล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ทำการสั่งเปิดตัวปล่องภูเขาไฟเรียบร้อย ทำการสั่งวิจัยกันก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเจ้าอาภูเขาไฟอันนี้เนี่ยมีการตื่นตัวยังไงกันบ้าง ค่าเฉลี่ยของตัวแร่นั้นขนาดไหนก็เดี๋ยวมาเช็คกันดูอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับอาจทำการเก็บแร่ไป แล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้เหมือนกันในทุกห้องกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ต้องทำการสูบก๊าซออกเนื่องจากว่าปล่องได้มีการถูกเปิดมาแล้ว แต่ถ้าหากปล่องที่มันยังปิดผนึกแบบนี้ล่ะ ผมก็ทำการวางบล็อกเนี่ยปิดผนึกทุกส่วนไปแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการไล่เรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซออกมา แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราแค่ทำการต่อท่อน้ำนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นท่อน้ำที่ได้ต่อยามาจากตรงถังเดิมเลยนะทำการต่อยามาแบบนี้ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อท่อ เพื่อที่จะนำตัวน้ำใสเนี่ยมากั้นเหมือนกับเป็นประตูน้ำเพื่อกั้นว่าไม่ให้ตัวก๊าซเนี่ยมันมีการเข้าไปข้างใน เมื่อทำการวางเสร็จปุ๊บเราก็ทำการขุดเจาะเข้าไปข้างในกันได้ เราก็ทำการวางทั้งตัวแขนกลอะไรพวกนี้เนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็ทำการขุดเจาะเพื่อที่จะดูว่าปล่องภูเขาไฟเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มีการหย่อนลงมาข้างล่างใช่ไหมอาจทำการสั่งรื้อถอน สั่งรื้อถอนลงมาประมาณสักเอ่อสามชั้นนี้เราก็เริ่มทำการขุดเจาะยาวตลอดแนวกันได้เลยนะครับทำการสั่งรื้อถอนไปตรงนี้ก็ทำการสั่งรื้อถอนยาวกันไปได้เลยนะครับอ่ะเท่านี้ก็จะสามารถเข้าไปข้างในได้แล้วก็จะได้ห้องที่เป็นแบบสุญญากาศมาในทันทีกันเลยนะครับก็เป็นวิธีที่เราสามารถอะไรนะมีห้องสุญญากาศได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องปั๊มก๊าซในการสูบก๊าซออกมานั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้น้ำก็น่าจะพอประมาณแล้วกันก็ทำการตัดท่อทิ้งกันได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ถัดมาก็ไปดูไฟที่ไหนสิโอ้อุ้ยเอ้ยเพิ่งเห็นว่ามันเป็นสีน้ำเงินสวยขนาดนี้ <laughs> อ่าตอนนี้ตัวภูเขาไฟอะไรนะโคบอลต์นะครับได้มีการปะทุโคบอลต์หลอมออกมากันแล้วนะครับโคบอลต์หลอมเนี่ยอุณหภูมิคือ สองพันสองร้อย องศาก็จัดว่าเยอะมากๆกันเลยนะครับไหวไหมเนี่ย <laughs> เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เติมน้ำใส <laughs> ยังไม่ได้เติมน้ำใสเข้าไปนะครับอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเติมดักไว้ก่อนกันละกันนะครับผมกลัวว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวอะไรนะเรื่องเกี่ยวกับความร้อนเนี่ยจะทำให้น้ำมันมีการระเหยได้เพราะฉะนั้นก็ทำการใส่ดักเอาไว้ก่อนเลยกันละกันนะครับเป็นไงบ้างแมรี่อ่ะเดี๋ยวทำการสั่งเลิกศึกษากันก่อนกันละกันนะครับไม่งั้นเนี่ยได้เจ็บปวดตายแน่นอน <laughs> โอ้โหสีสวยมากเลยนะ โอ้แต่ว่าน้ำใสผมว่าผมเติมน้ำใสช้าไปนิดนึง <laughs> โอ้โอเคมันหยุดแล้วโอ้ค่อยยังช่วยอ่ะตรงนี้เดี๋ยวทำการเรียกตัวน้ำใสโดยด่วนเลยนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยตัวโคบอลต์หลอมมันคือ สองพัน องศาแต่ว่าแขนกลของเราเนี่ยอีกแค่บล็อกเดียวนะมันได้โดนกับความร้อนที่สูงกว่านี้แน่นอนรับรองว่าเจ๊งชัยกันแน่นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรีบเติมน้ำเข้าไปเยอะๆกันเลยแล้วก็สำหรับตัวปล่องที่เหลือเนี่ยก็จะทำหลักการเดียวกันเลยนะครับก็คือทำการขุดเจาะเข้าไปข้างในใช่ไหมแล้วก็วางทั้งตัวแขนกลเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้สายพานเหมือนเดิมแล้วก็อันข้างล่างนี้ล่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับอาจจะต้องมีการเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำกันนานนิดนึงแต่ว่าหลักการเนี่ยมันจะไม่ต่างกันเลยนะก็คือทำให้เป็นห้องที่ไม่มีก๊าซเป็นสุญญากาศแล้วเราก็ทำการก่อสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวแขนกลอะไรพวกนี้แล้วก็วางตัวเครื่องกังหันไอ้น้ำเนี่ยที่ตรงบริเวณข้างบนให้เหมือนกันทุกปล่องจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสายพานที่ต้องมีการต่อเชื่อมไปที่ที่เดียวกันเลยไหมอันนี้คือมีปล่องภูเขาไฟทั้งหมดห้าปล่องด้วยกันนะครับก็คือมีตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งห้าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปรวมกันอยู่ในที่เดียวแล้วก็ค่อยไปหาวิธีปรับอุณหภูมิอีกทีหนึ่งกันละกันนะครับ อู้ในที่สุดก็ทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ปล่องภูเขาไฟโลหะทั้งหมดห้าจุดก็ได้ถูกเปิดออกมาทำการศึกษาข้อมูลแล้วก็รู้วันเวลาปะทุทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวภูเขาไฟทองแดงนะครับซึ่งตอนนี้กำลังหลับไหลอยู่นะแต่ว่าอีกแค่สี่วันก็จะกลับมาปะทุกันแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวทองหลอมออกมาแล้วก็ข้างล่างถัดมาก็คือจะเป็นภูเขาไฟเหล็กที่จะเหมือนกับในดาวน้ำแข็งกันเลยนะครับซึ่งนี้ก็มีหลงมาลูกหนึ่งกันแล้วเนอะซึ่งเป็นภูเขาไฟที่จัดว่าน่าจะรับมือยากที่สุดในดาวดวงนี้นะครับแล้วก็ถัดลงมาก็คือจะเป็นภูเขาไฟทองทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำการลำเลียงไอเทมส่วนเกินเนี่ยออกมากันอยู่เรื่อยๆนะครับด้วยความที่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มีไอเทมตกค่อนข้างจะเยอะก็เลยยังเคลียร์ไม่เสร็จกันสักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เป็นปล่องภูเขาไฟที่ผมจะไม่ค่อยซีเรียสมากเพราะว่ามันคือปล่องภูเขาไฟโลหะที่น่าจะรับมือได้ง่ายที่สุดกันแล้วนะครับซึ่งอันซ้ายเนี่ยอ่าลอยประมาณสักสี่สิบสามวันกว่าจะตื่นตัวส่วนอันขวาเนี่ยอีกประมาณสิบสองวันก็จะกลับไปหลับไหลนะครับส่วนตอนนี้ก็กำลังปะทุกันอยู่นะแล้วก็ทางขวาก็คือจะเป็นตัวภูเขาไฟโคบอลที่ตอนนี้ก็ได้รับเรื่องของตัวแร่โคบอลออกมากันอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็สำหรับเรื่องเกี่ยวกับระบบหล่อความเย็นนั้นก็จะเป็นตามนี้ อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าได้มีการนำตัวสาร supercoolant จากทางขวาเนี่ยมีการต่อยาวไปจนทั่วทั้งห้าปล่องกันเลยนะครับเรียกได้ว่าเปลืองสาร supercoolant แบบสุดๆกันไปเลยนะซึ่งนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมินั่นเองนะครับก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยจากเมื่อกี้แบบว่ากลายเป็นสีแดงจากการที่ผมไปเล่นซนกันมาเล็กน้อยนะครับก็คือมีการขุดเจาะพื้นลงมา แล้วก็มาเจอกับตัวหินอบิสแล้วร้อนๆเนี่ยก็เลยทำให้น้ำบางส่วนมีการถูกต้มกลายเป็นไอน้ำแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาเย็นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวปล่องภูเขาไฟทั้งหมดนะครับอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวพูดถึงปล่องภูเขาไฟในแต่ละปล่องกันก่อนดีกว่านะครับโอ้เดี๋ยวก่อน อ๋อตอนนี้ภูเขาไฟทองก็กำลังจะปะทุกันแล้วนะครับอีกประมาณสิบวินาทีก็จะปะทุกันแล้วนะครับไหนมาดูกันหน่อยสิ ทาดาอ่าตอนนี้นะครับก็คือจะมีการปะทุแค่ประมาณสี่สิบสองวิเองเหรอปะทุค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วจะเห็นว่าเราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับทองที่เป็นโลหะบริสุทธิ์มาเพราะว่าตัวทองหลอมเนี่ยเจอกับน้ำใสเปลี่ยนภูทันทีแล้วก็เลยทำให้ได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวทองแบบนี้กันมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เราสามารถฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับโลหะหลากหลายชนิดได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวทองทั้งตัวโคบอลต์ทองแดงแล้วก็ตัวเหล็กกันด้วยนะครับซึ่งสำหรับตัวปล่องภูเขาไฟทั้งหมดนี้เนี่ยตัวทองนะครับจะรับมือง่ายที่สุดนะครับอ่ะถ้าหากว่าถามว่าทำไมถึงรับมือง่ายสุดเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับทองหลอมนะครับมันจะเป็นอาสสารที่มีความจุเนี่ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่ะตัวเลขนี้นะครับถ้าหากว่ายิ่งน้อยตัวมันเองอ่ะจะยิ่งเปลี่ยนอุณหภูมิเร็วก็คือยิ่งน้อยอ่ะยิ่งดีนั่นเองนะครับซึ่งตัวทองหลอมเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะปล่อยออกมาในอุณหภูมิ สองพันหกร้อย องศาแต่ด้วยความที่ว่ามันเปลี่ยนตัวเองเร็วมากก็เลยอ่าเป็นหนึ่งในปล่องภูเขาไฟที่รับมือง่ายประดับต้นๆกันเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวภูเขาไฟทองแดงอ่ะไหนดูซิ สำหรับตัวทองแดงนะครับก็คือจะมีการปล่อยทองแดงหลอมในอุณหภูมิ สองพันสองร้อย องศาออกมาซึ่งตัวทองหลอมเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ที่เป็นความจุนะครับความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะซึ่งก็จะเยอะกว่าทองประมาณ สองถึงสาม เท่ากันเลยหมายความว่าตัวทองแดงเนี่ยจะมีความลำบากกว่าทองประมาณสักสามเท่าแต่ว่าอันที่อายากขึ้นมาอีก step หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นตัวโคบอลต์นะครับอ่ะไหนดูซิ สำหรับตัวโคบอลต์หลอมนะครับจะมีความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง ปล่อยออกมาอยู่ที่ สองพันสองร้อย ซึ่งก็จัดว่ามีความยากเพราะว่ามันกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ กันแล้วนะครับแล้วก็ที่ยิ่งกว่าเนี่ยก็คือเป็นภูเขาไฟเหล็กนะครับภูเขาไฟที่ผมเคยทำจุดที่แบบเป็นการเก็บเรื่องกับตัวเหล็กหลอมที่ดาวที่เจ็ดไปแล้วใช่ไหมซึ่งเจ้าตัวเหล็กหลอมนะครับจะมีความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ ซึ่งจัดว่าเป็นความจุที่ค่อนข้างจะเยอะก็คือตัวมันเองอ่ะจะมีการเปลี่ยนภูมิค่อนข้างจะยากมันก็เลยทำให้ในบรรดาปล่องภูเขาไฟโลหะทั้งหมดตรงนี้นะครับทองเนี่ยรับมือง่ายที่สุดเลยรองลงมาก็คือจะเป็นทองแดงโคบอลต์แย่สุดก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวภูเขาไฟเหล็กนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าห้องแค่นี้เนี่ยจะรับมือไหวหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราเล่นกันไปเรื่อยๆถ้าหากว่ามีอะไรที่แบบผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาแก้ไขอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับตัวปลายสายพานที่ลำเลียงไอเทมออกมา อ่ะตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าผมมีการปล่อยทิ้งแบบดื้อๆแบบตรงๆกันไปเลยนะ ยังไม่ได้มีการทำจุดที่เป็นการเก็บแบบเรียบแบบเรียบร้อยให้ดีๆนะครับ ซึ่งเท่าที่ลองคิดมาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ตัวปล่องทั้งห้าอันนี้มันจะรวมกันเป็นเส้นเดียว แล้วก็จะส่งมาสักประมาณมุมด้านซ้ายของอาแมปก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวส่งขึ้นอวกาศ แต่ว่าสำหรับดาวดวงนี้นะครับ มันคือดาวที่มันมีดาวตกค่อนข้างจะมาบ่อย แล้วก็ค่อนข้างรับมือยากด้วยว่าจะเป็นทั้งสลาม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวทองนะครับ เออใช่เมื่อกี้เนี่ยมีมีอุกกาบาตทองตกลงมานะ แล้วก็ตอนนี้ จะเห็นนะครับว่าบริเวณบนสุดเนี่ยอุณหภูมิแตะหนึ่งร้อยกันทั้งนั้นเลยนะครับ มันเกิดจากการที่อุกกาบาตร้อนๆเนี่ยมันตกลงมา ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งหมายความว่าดาวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าอยากจะให้แบบ safe safe เลยนะ ควรจะเป็นดาวที่ผมควรจะกลับไปดาวแรก ไปนำปิโตรเลียมหรือไม่ก็นำระเบิดมาเลย ก็คือต้องมีการวางป้อมปืนกันเองนะครับ ก็คือเป็นตัวเครื่องยิงดาวตก ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องหาทางมาสร้างที่ดาวดวงนี้กันให้ได้นะครับ ที่จะเป็นเรื่องหนึ่งนะ เออ แล้วก็ตรงนี้ สำหรับตรงนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่า เอ๊ะ ไอตัวนี้คืออะไร อันนี้ผมจะวางแผนไว้ว่าจะนำตัวของที่มันจะสามารถเอ่อระเหิดได้ ก็คือเป็นพวกสลาม มีทั้ง bridgestone แล้วก็มี oxylite นะครับ ด้วยความที่ว่ามีพับบินไปบินมาอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งความจริงดาวดวงนี้ก็คงจะไม่ได้เนี่ยพวกมันนี่หว่า ผมก็ลืมคิดไปเลยนะครับ คือความจริงผมก็สามารถทำการสั่งเชือดพวกมันเนี่ยทุกตัวกันได้เลยนะครับ อ่ะ ก็สลับตัวพับนะครับ ขออภัยด้วย ดาวดวงนี้ไม่ต้อนรับ <laughs> ดาวดวงนี้ไม่ต้อนรับนะครับ อ่า อันนี้ก็เลยต้องทำการกำจัดทิ้งไปทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวพับนะ แล้วก็สลับตัวพวกสลามอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเอามาเก็บไว้ที่กล่องตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อยู่ในว่ามันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นได้สิ้นเปลือง อ่ะ ก็คือจะมีเป็น bridgestone มี oxylite ใช่ไหมแล้วก็สายอินทรีย์ก็คือจะเป็นสลาม อ่ะทำการเก็บทั้งหมดทั้งสามอย่างนี้ใส่ในตัวตู้พวกนี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยได้มีการนำน้ำใสมาเทไว้แล้ว ก็คือถ้าหากว่าน้ำใสปริมาณเยอะเนี่ย ตัวของข้างในมันจะไม่มีการระเหิดออกมาเนื่องจากว่าความดันมันเกินนั่นเองนะครับ ก็ทำการสั่งปลดปล่อยออกมาเลย ซึ่งอันนี้เป็นน้ำใสปริมาณห้าตัน <laughs> อ่ะอันนี้ดูดีๆนะครับ อันนี้คือน้ำใสปริมาณห้าตันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ฟุ่ม <laughs> เต็มตู้กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นน้ำใสที่ผมไปทุบมาจากเจ้าตัวถังพักของเหลวที่เราสูบมาจากตัวใต้ดินนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้มีปริมาณน้ำแบบเต็มๆห้าตันกันเลยนะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นจุดที่จะใช้ในการเก็บตัวสลามกับพวก bridgestone อะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไอเทมมีการ คลายเรื่องเกี่ยวกับตัวอากาศออกมานั่นเองนะครับอ่าก็จะเป็นเรื่องหนึ่งไปนะอ่าแล้วก็ทีนี้อย่างสุดท้ายที่มาทำกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับสายพาน สำหรับตัวสายพานนะครับเดี๋ยวต้องมีการเชื่อมต่อรวมกันทุกเส้นเนี่ยมารวมกันไว้ที่ ตรงนี้ก่อนไหมเออเดี๋ยวผมว่าเอามารวมกันที่บริเวณบล็อกนี้กันก่อนกันละกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนพื้นเนี่ยให้กลายเป็นพื้นกันความร้อนแล้วข้างบนสุดตรงนี้ก็จะใช้เป็นปลายสายพานปกติไปนะครับแล้วก็ทำการลากสายพานยาวลงมานะครับเพื่อที่จะมาเชื่อมต่อกับตัวสายพานทั้งหมดจากทั้งห้าปล่องนี้ก็น่าจะต่อกันไกลในระดับหนึ่งกันเลยแล้วเนี่ยอ่ะงั้นก็ขอทำการก่อสร้างกันก่อนนะครับ สร้างสายพานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้และโคบอลก็กำลังลำเลียงตามสายพานตามทางเนี่ยไปเรื่อยๆโอ้เดี๋ยวก่อนแม้แต่ทองก็เริ่มมีการส่งกันด้วยเช่นกันนะครับทองก็ไหลลงมาข้างล่างแล้วก็จะมาทางซ้ายแล้วก็จะขึ้นไปที่บริเวณข้างบนสุดตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่เราจะมาปล่อยแบบชั่วคราวไว้ก่อนนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่โลหะพวกนี้ใส่ตัวเครื่องปล่อยนั่นเองนะครับเพื่อที่จะส่งกลับไปที่ดาวหลักกันเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เราทำแบบนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะเพราะว่าต้องไปเตรียมตัวสำหรับการรับมือกับอุกกาบาตนะครับด้วยความที่ว่าที่แห่งนี้เนี่ยอุกกาบาตมันมาค่อนข้างจะรุนแรงกว่าดาวหลักเยอะคือดาวหลักอ่ะมันเป็นแค่แร่ยูเรเนียมก็แค่ทำการขุดทิ้งไปก็จบแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งแบบอ่าเป็นทองร้อนๆเป็นหินร้อนๆแล้วก็ยังมีสลามที่มีเชื้อโรคติดมาด้วยนะครับคือถ้าหากว่าให้สารพันมานั่งเก็บอ่าตัวสลามกันไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะมีการติดเชื้อกันค่อนข้างจะหนักนะครับเดี๋ยวต้องไปคิดแผนรับมือเกี่ยวกับตัวอุกกาบาตสลามที่แบบเป็นอุกกาบาตโคลนกันด้วยอ่ะแล้วก็ตอนนี้และต่างๆก็เริ่มมารวมตัวกันแล้วนะครับเออดูนี่สิเรื่องเกี่ยวกับตัวทองนะครับจะเห็นว่าจากเดิมที่แบบออกมาจากจุดร้อนๆเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิก็กลายไปประมาณสักยี่สิบองศากันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นอย่างอื่นล่ะโคบอลก็อ๋อโคบอลก็กลายเป็นยี่สิบองศาเหมือนกันเหรอเออดีเหมือนกันแฮะหรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่มีการผ่านกับตัวน้ำเย็นๆก็ได้ก็เลยมีการเปลี่ยนอุณหภูมิค่อนข้างจะไวนะครับแต่ว่าถ้าหากแบบของแบบแรงๆอย่างเช่นตัวทองแดงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวแร่ทองแดงที่จะปะทุมาเนี่ยมันจะมีความร้อนประมาณเท่าไหร่ตอนที่มันถูกหยิบออกมาจากข้างในห้องนี้นะครับ โอ้ปะทุออกมากันแล้วนะครับสำหรับตัวทองแดงหลอมนะครับจะเป็นอุณหภูมิ สองพันสองร้อย องศาใช่ไหมเราจะเห็นว่าพอมาเจอกับน้ำใสปุ๊บก็จะกลายสถานะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของแข็งนั่นเองนะครับก็คือจะกลายเป็นทองแดงที่จะถูกหยิบออกมาแบบนี้ซึ่งตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยองศา <laughs> จัดว่าร้อนระดับหนึ่งกันเลยนะครับแต่เป็นปริมาณที่มันไม่ได้เยอะมากเลยเนอะแต่ก็จะมีการหยิบออกมากันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ข้างในนี้นะครับก็คือจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่จะมีการตั้งค่าว่าถ้าหากอุณหภูมิในห้องนี้เนี่ยมันยังต่ำกว่า หนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบ ก็คือทำให้เรื่องเกี่ยวกับแขนกลเนี่ยสามารถทำงานกันได้นะครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ห้องนี้เนี่ยมันเริ่มร้อนเกินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ก็คือจะเป็นการหยุดตัวแขนกลอย่าเพิ่งเอาตัวและออกมานั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวกังหันไอ้น้ำเนี่ยมีเวลาในการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิกันสักหน่อย เพื่อเป็นการ save ในเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมินั่นเองนะครับ ก็เลยมีการวางเลเซอร์ไปหนึ่งตัวเหมือนกันในทุกห้องกันเลยนะครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับตัวทองแดงโคบอลต์อะไรพวกเนี้ยไม่ห่วงหรอก แต่ว่าอันที่ห่วงสุดอ่ะก็คือจะเป็นตัวภูเขาไฟเหล็กที่อย่างบอกไปนะครับว่ามันมีการปล่อยอุณหภูมิถึง สองพันห้าร้อย และตัวมันเองเนี่ยมีความจุมากที่สุดในบรรดาทุกปล่องในดาวดวงนี้ ก็เลยจะเป็นปล่องที่ต้องอาเน้นโฟกัสกันเป็นพิเศษกันซะหน่อย แต่ถ้าหากเป็นตัวทองเนี่ยแทบไม่ต้องซีเรียสกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะปล่อยแบบอ่า สองพันหกร้อย องศาออกมา แต่ทองอ่ะมีความจุแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เลยเป็นอันที่ห่วงน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ เห็นไหมเนี่ยทองออกมาปุ๊บโอ้โหกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวทองแบบปกติในทันทีกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อออกมาก็ประมาณเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนออกมาเนี่ยประมาณ เก้าสิบหก องศาไม่ถึงไม่ถึง <coughs> เดี๋ยวเสียงหาย <laughs> เออตอนออกมานี่คือแบบไม่ถึง หนึ่งร้อย องศากันเลยทีเดียวนะครับ ก็คืออันเนี้ยจะเห็นว่าถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวทองเนี่ยไม่ค่อยซีเรียส แต่ที่ซีเรียสน่ะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเหล็กไม่ก็เป็นทองแดงซะมากกว่านะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปล่องภูเขาไฟโลหะทั้ง ห้า ปล่อง สี่ ชนิดของดาวที่ หก ที่เรามาบุกกันในครั้งนี้นะครับ ที่เหลือแค่ทำการเก็บกวาดเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำเก็บกวาดเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซกันต่อไป เอ๊ะ หืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมท่อแตกอะ <laughs> ทำไมท่อ อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยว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  ทำไมมีน้ำใสเข้าไปในระบบ <laughs> ตรงนี้มีน้ำใสเข้าไป อ๋อ ท่อตรงนี้มันต่อกันปะโทษ <laughs> อันนี้ผมเอาท่อมาเชื่อมต่อเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เคลียร์เรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำ เออ เพื่อจะเติมน้ำเข้าไปในห้องตอนนั้นนะครับ ผมลืมต่อคืน <laughs> ลืมตัดคืนปะโทษ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมีน้ำใสแบบมันทำให้ท่อแตกไปนะครับ แต่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าหากว่าน้ำแบบมีการระเบิดออกมาเนี่ย อ่า มันก็ไม่น่ามีปัญหาละมั้ง อ่ะ หรือถ้ามีปัญหาก็แค่ทำการตัดตรงนี้ทิ้งครับ ตัดตรงนี้ที่มีตัวน้ำใสทิ้งไป จากนั้นก็ให้มันอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งไหม เออ ถ้าอย่างนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะระเบิดออกมาเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเชื่อมต่อท่อกลับไปเหมือนเดิม <laughs> เออ เมื่อกี้ลืมสังเกตว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยผมลืมว่ามันต่อกันนะครับ เอ๊ะ จุดอื่นมีต่อกันไหมเนี่ย ตรงนี้ตัดกันแล้วเนอะ ตรงนี้ไม่เชื่อมถึงกัน ด้านล่างก็ไม่เชื่อมถึงกัน โอเค อันนั้นก็เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ <laughs> fail ไปอ่ะเดี๋ยวก็ทำการซ่อมแซมแล้วก็ต่อท่อกลับไปเหมือนเดิมกันละกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ผมมาทำกันใน part นี้นะครับก็ใช้เวลานานเหมือนเดิมเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในคืนที่ หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด กันแล้วนะตอนนี้เข้าสู่วันที่ หนึ่งพันหกร้อย กันแล้วนะครับแล้วก็สำหรับในครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเคลียร์พื้นที่กันต่อแล้วก็เตรียมตัวทำระบบที่เป็นการขนส่งหาทางรับมือกับอุบัติกับอุกกาบาตให้ได้แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เดี๋ยวต้องมาทำที่ตรงนี้เหมือนกันจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตะเน